เริ่มมาแล้วเริ่มแล้วนะ ละเอาใจเย็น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  สมาธินะโอ้โหน้องออมเก่งจริงเลยเอาไปแล้วตามเอาไปแล้ว เอาละเชิญแล้วเอา เอาเลยเอาเลยเอามา โอ้โหสูสีสูสีโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ครับทั้งหมด
พี่ดม
8 ข้อ
พี่ดมตรงนี้เชิญพ่อแม่ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยดีกว่าครับ
ใช่ เนี่ยรุ่นจิ๋วเนี่ยน่าดูเลยครับรุ่นจิ๋วเนี่ยเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวนะครับ
รุ่นจิ๋วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่ซองเปล่าๆนะ
2 3 4 5 6 7ไอ้คนครับ ครับ ชนะที่หนึ่งเป็นทีมหญิงนะครับเป็นทีมหญิงนะครับชนะที่หนึ่งเป็นทีมหญิงนะครับ ทีมผู้หญิงก่อนทีมผู้หญิงก่อนทีมผู้หญิงทีมผู้หญิง ทีมผู้หญิงมาที่ก่อนทีมผู้หญิง ทีมผู้ชายที่หลังทีมผู้ชายที่หลัง
เอาแล้วครอบครัวคุณต่ายเป็นไงบ้างครับตอนนี้น้อง
เอ้าทีมผู้หญิงรับของขวัญเร็ว
น้องออม
เอารับรางวัลรับรางวัลรับรางวัล
เอาถ่ายภาพ
รับรางวัลไปสวัสดีจ้า โอเค จ้าสวัสดีจ้าน้องบิ๊กบายจ้าจ้าโอ้ไหว้เหมือนพระเลย <laughs> คนนี้ไหว้คุณสลนีไทยเอ้าผู้ชายผู้ชายทีมผู้ชาย